โดนขวดนะครับ ลูกดอกหลุด ลูกดอกหลุดไปเลย น้าบรรจงนะครับอำเภอสีชมพูนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ขอบไกปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ให้มันเข้ารูปเข้ารอยกว่าเดิมนะครับ เซฟไม่กระดิกเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้ว ลำสุดท้ายของ 09/64 นะครับ ก็คือลำนี้นะครับ หมดแล้ว เสร็จลำนี้แล้วก็จะไปเคลือบเก็บรายละเอียดนะครับ ไอ้ที่ทำ ประกอบไว้นะครับ3กระบอกกระบอกนี้เป็นกระบอกที่4นะครับ พอเคลือบเสร็จปุ๊บก็ส่งงานได้ครับ พอส่งงานเสร็จก็ขึ้นเดือนใหม่ครับ ขึ้นของ เดือน10ปี64นะครับ จะได้ขึ้นงานใหม่แล้วนะครับ โอเค มาเทสให้ดูเฉยๆนะครับ ก็มันก็โดนอยู่แหละ แต่ว่าลูกดอกมันหลุดนะครับ เอาขวดขึ้นมาให้ดูไม่ได้เนาะ ลูกดอกอยู่ในสระเรียบร้อย ก็ วอลแล้วก็ไป